อยู่เฉยๆนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> เล็บมันใหญ่ขึ้นอะไม่ไม่ได้เหมือนเป็นเล็บเด็กๆอะ <laughs> ช่วยกันเหรอ เดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึง เก่งมาก เก่งมาก นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆ เก่ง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  อืม เฮ้ยเล็บยาวจังเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียวแม่ตัดแป๊บเดียว อืมเสียวเสียวจักรจี โอ้ ขอโทษครับขอโทษครับ เดี๋ยวรีบตัดรีบตัดรีบตัด อืม อันนี้อันนี้มันแตก โอเครีบตัดรีบตัด จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ไม่กี่เล็บครบไหม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก่ง คนเก่งคนเก่ง ทำไมมันมีเล็บตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อีกข้างนึงอีกข้างนึง มีตรงนี้ด้วยเหรอแม่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย แม่เอานี้ตัดแล้วนี่มานะอีกข้างเดียวข้างเดียว ข้างเดียว อ้าวสุดหล่อ นี่ไปแล้ว ไม่กัดนะโอ้โหกัดแม่ โอ้ย โอ้ย เจ็บนะเนี่ยลูก เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเก่ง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 